อ่ะปัญหาแรกเลยคือตัวใหญ่มาก ไปไหนใครก็ทักมันกินง่ายอร่อย มันก็ต้องมีอาหารอย่างอื่นเข้ามาแทรกบ้าง ที่เราอยากกินกินปกติเลยหนึ่งมื้อ ระยะเวลาแค่เดือนเดียวเราได้ตั้งสี่กิโล แต่เราไม่จำเป็นต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
เพื่อรูปร่างต้อง Fitt Meal
ไม่ใช่เราไม่รู้ว่าเราอ้วนนะ คือพุงเนี่ยมันใหญ่มาก มันขึ้นมาถึงยอดอกอะไม่เห็นปลายเท้าจริงๆ แล้วเวลาเราเอานิ้วอะจิ้มไปที่พุงอะ มันแน่น มันแข็ง เคยคิดนะว่าเป็นโรคหรือเปล่าวะ ดู YouTube ไอ เอฟ ช่วยได้ดีมาก ออกกำลังกายช่วยได้ดีมาก ทำมาทุกวิถีทาง ปรากฏว่า ไอ เอฟ แตกตลอด มันทรมานมาก ทรมานแบบสุดๆเลย ก็ไม่ประสบความสำเร็จไปในหลายๆครั้ง ออกกำลังกายมาก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วก็มาอยู่ในช่วงที่กินไม่ได้อีก ตายเลยพอดี วันที่บริษัทโทรไปบอกว่าจะให้เขาร่วมกิจกรรม Fitt Meal ดีใจผสมความกังวล จะรอดไหมวะ แวบแรกเลยที่ทาน Fitt Meal เนี่ยข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยรสชาติชอบมากเลยรสกล้วยรสสตรอเบอรี่ชอบมากกินง่าย แล้วกลิ่นมันหอมด้วยโปรตีนทุกตัวเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกเป็นเม็ดทรายอยู่ในคอแต่ตัวเนี้ยมันลดระดับความเป็นเม็ดทรายลงไปได้เยอะมากมันกินง่ายอร่อยเอาอย่างนี้ละกันหนึ่งซองของ Fitt Meal ที่กินอะนะอ่ะผู้หญิงตัวเล็กเขาอาจจะอิ่ม
ใช่
แต่เนี้ย บี เอ็ม ไอ เกินเกินทุกอย่างข้าวกล่องกินสองกล่องเบิ้ลเติมวีแกนเข้าไปอีกซองหนึ่งครับ จริงก็จะเป็น Fitt Meal หนึ่งซองวีแกนหนึ่งซอง น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรผู้ชายไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากแล้วน้ำที่เราซื้อเนี่ยที่เป็นขวดห้าร้อยมิลลิลิตรเปิดฝาออกเททิ้งนิดนึงเพื่อให้มันมีพื้นที่เพื่อที่จะเติมโปรตีนลงไปเสร็จแล้วก็เขย่าแล้วดื่มเลยง่ายๆแค่นี้แต่สิ่งหนึ่งที่เจอกับ Fitt Meal เลยเนี่ยก็คือเขาทำให้เราอิ่มได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นก็จะเริ่มกินมื้อที่หนึ่งในช่วงที่กินได้ตั้งแต่บ่ายโมง แล้วมื้อที่สองก็จะแบ่งช่วงไปสัก สามสี่ ชั่วโมงมันก็ต้องมีอาหารอย่างอื่นเข้ามาแทรกบ้าง ที่เราอยากกินกินปกติเลยหนึ่งมื้อมันเลยทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องทรมานขนาดนั้นระยะเวลาแค่เดือนเดียวเราได้ตั้งสี่กิโลแต่เราไม่จำเป็นต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน ใช่นี่คือข้อดีคือคือจุดประทับใจเลยพุงที่มันแน่นๆมันเริ่มนิ่มขึ้นมีคนเริ่มทักว่าเราเนี่ยไปทำอะไรมาดูผอมลงประโยคสั้นๆแค่นี้แหละเป็นน้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจแล้วใช่ที่ทำให้เราไปต่อที่ทำให้เราอยากต้องอยู่ในโปรแกรมนี้ให้ได้อย่างน้อยสักสามเดือน ก็ระบบเผาผลาญในที่นี้ก็คือ ซี เก้าร้อยเนี่ยจะกินหลังมื้ออาหารที่เรากินมื้ออาหารหนักอะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโพรซานอลกินสองเม็ดนะคือตื่นเช้ามาเนี่ยสองเม็ดแล้วตอนเย็นก่อนนอนอีกสองเม็ด ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนอย่างนี้นะครับว่าลองมาทานดูนะไอ้เจ้าตัว Fitt Meal เนี่ยเพราะว่าจากที่เคยคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ วันนี้ลองให้ลองก่อน ลองได้ทานก่อนว่ามันจะดียังไง เพราะเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าการลดความอ้วนเป็นเรื่องยากเหมือนกัน แต่วันนี้พอมาเจอผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะครับ มันดีมากๆ และมันได้ผลจริงๆ เมื่อเรามีน้ำหนักที่ลดลงสักประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลเนี่ย บุคคลรอบข้างทักเราเนี่ย ถึงวันนั้นกำลังใจเราจะมาเอง
Fittmeal by Giffarine.